สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนรักลุงพลแฟนคลับตัวจริงฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง ช่องไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกวันครับความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับวันนี้ผมจะออกมาตอบคำถามเรื่องทอง30 บาทที่มีป้ายยานตลาดไทยได้ไปห้อยในเพจ FC ฟังไปแล้ว นำไปพิจารณาด้วย ป้ายยานตลาดไทยเอาข่าวมั่วๆมาลง ทำให้ผมเสียหายเรื่องทองปลอมวันนี้ผมจะออกมาแถลงแล้วนะครับ แล้วจะพูดแค่ครั้งเดียวครั้งเดียวนะครับ ผมจะตอบป้ายานและป้ายานช่วยตอบผมกลับมาด้วยนะครับป้ายานตลาดไทยฟังให้ดีๆเรื่องทอง30 บาทผมถามว่าทอง30 บาทถ้าผมทำจริงถ้าผมเอาไปให้เขาจริงเขาต้องตรวจสอบอยู่แล้ววันนั้นเลยแล้วคนอะไรจะให้จำนำทองปลอม30 บาทโดยที่ไม่ตรวจสอบจริงไหม เอะใจไหมสังเกตให้ดีๆทอง30 บาทมันเป็นเงินสักกี่บาท มันไม่คุ้มหรอก ผมไม่เอาชื่อเสียงไปแลกตรงนี้หรอก ถ้าผมทำจริงผมจะมาเล่นโซเชียลทำไมจริงไหมสังเกตให้ดีๆ สิ่งที่มันพูดมาน่ะล้วนแต่โกหกตอแหลล้วนๆ ไปเอาข่าวมั่ว ตัวมาแล้วมาเล่นน่ะดิสเครดิตผม เจอกันปอท.ยานตลาดไทยเราเจอกันที่ปอท.แน่นอน ผมปกป้องสิทธิ์ผมแน่นอนผมจะเล่นถึงเพจด้วยเพจคุณปล่อยให้คนประเภทนี้เอาข้อมูลมั่วตัวมาห้อยในเพจ ทำไมคุณถึง ไม่ดูแลลูกเพจของคุณฟังนะผมจะเล่นคุณด้วยเรื่องทอง30 บาท ไม่ได้เป็นจริง คุณไปเอาคนนั้นคนนี้มายืนยันแล้วคุณพยายามอ้างถึงพระอาจารย์พลอย่างนั้นอย่างนี้ ท่านไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยไปแอบอ้างพระอ้างเจ้า ข่าวที่คุณเอาไปล้วนแต่เป็นข่าวที่พยายามดิสเครดิตความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ของทนายรัชพลได้พูดไว้ดังนี้ครับ ในช่วงนี้ก็ทราบว่าทางลุงพลอยู่ในระหว่างการพิจารณาที่ศาลมุกดาหารในคดีลานพญานาคก็ต้องบอกว่าคดีนี้เสียวๆเหมือนกันเพราะว่าพยานหลักฐานปรากฏค่อนข้างชัด ทีนี้ข่าว อีกว่าทางพยานน่ะ ก็มีการชี้ตัวไปทางจำเลยถามว่าตนจะมีส่วนสำคัญในคดีหรือเปล่า ตัวผมนะครับมองว่าไม่น่าจะสำคัญสักเท่าไหร่หลายๆอย่างในคดีปรากฏชัดเจนแล้วว่าลุงพลเป็นคนทำ ไม่ว่าจะภาพข่าวซึ่งในส่วนนี้ทางโจทก์น่าจะต้องอ้างอยู่แล้ว ก็ปรากฏหน้า ของลุงพลพยานคนอื่นๆหรือผู้ก่อเหตุ คนอื่นๆชัดเจนอยู่แล้วในส่วนนี้การต่อสู้ ลุงพลคงไม่ได้ต่อสู้ว่าคนนั้นเนี่ยไม่ใช่ลุงพลหรืออ้าง ฐานที่อยู่ว่าคนนั้นไม่ใช่เรา ในวันที่เกิดเหตุเราไม่ได้อยู่ตรงนั้น ลุงพลคง ไม่ได้อ้างอย่างนี้อยู่แล้วดังนั้นการที่พยาน จะไปชี้ตัวว่าลุงพล เป็นลุงพลตรงนี้น่ะก็คงไม่มีน้ำหนักสักเท่าไหร่เพราะว่าหากว่าลุงพลรับว่าโอเคคือผมอยู่แล้วถามว่ามีน้ำหนักไหม มันก็มีน้ำหนักแต่มันไม่ใช่ประเด็นสำคัญในคดี ทางจำเลยอาจไม่ได้ ต่อสู้ในประเด็นนั้น ถ้าไม่ได้ต่อสู้ประเด็นที่ว่าคนคนนั้นไม่ใช่เรา ตรงนี้ก็ไม่มีผลสักเท่าไหร่ สิ่งที่น่าจะต่อสู้ได้ ในเรื่องนี้ก็คือเรื่องเจตนา มากกว่า เราไม่รู้ว่าสถานการณ์สถานที่ ตรงนั้นน่ะคือป่าสงวน ซึ่งในส่วนนี้คำพิพากษาของศาลฎีกาที่ผ่านมาก็เคย พิพากษา อยู่ว่าถ้าหากว่าไม่มีเจตนาไม่รู้จริงๆว่าเป็นพื้นที่ป่าสงวนก็ไม่มีความผิดเพราะว่าในทางกฎหมายอาญาเขาดูที่เจตนาถ้าคุณไม่รู้ว่ามันเป็นพื้นที่ป่าสงวนคุณก็ไม่มีความผิด ตรงนี้น่าจะเป็นส่วนที่ลุงพล น่าจะอ้างมากกว่า ในการต่อสู้มากกว่าคนคนนั้นไม่ใช่ลุงพลถ้าศาลจะลงโทษจริงไม่น่าจะถึงขั้นติดคุกอาจจะแค่ปรับความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ทนายรัชพลได้พูดไว้ดังนี้ครับเมื่อวานนี้นะครับได้เอาโทรศัพท์มาดูไลน์ตามปกติปรากฏว่า เห็นชื่อคุณแม่น้องชมพู่ขึ้นอยู่ด้านบนชื่อสาวิตรีวงศรีชาเข้าไปดูปรากฏว่าคุณแม่น้องชมพู่น่าจะส่งข้อความมาแล้วกด unsend message ถอนข้อความออกไป ทีนี้มันมีประมาณ 4-5 ข้อความผมก็เลย สงสัยคุณแม่น้องชมพู่ ส่งอะไรมาหรือเปล่าแล้วก็อาจจะเกรงใจก็เลยถอนกลับ ตอนแรกก็คิดว่า ไม่น่าจะมีอะไรละมั้ง คุณแม่ของน้องถอนกลับออกไปแต่ว่าปรากฏว่าสักพักหนึ่ง ก็พอจะรู้แล้วว่าอ๋อ ก็เลยส่งข้อความไปหาแม่น้องชมพู่แกก็มาปรึกษาว่าข้อความเหล่านี้ที่มีคนส่งให้แม่น้องชมพู่มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแกก็ส่งมาให้ดูโอ้ยผมก็ตกใจ เฮ้ย มันอะไรกันขนาดนี้เนี่ย มีข้อความส่งมาให้แม่น้องชมพู่อ้างโน่นอ้างนี่แล้วก็อ้างว่าเป็นผู้ใหญ่ในศาลจะช่วยในคดีน้องชมพู่เต็มไปหมด แต่จริงๆถ้าดูให้ดีก็น่าจะรู้ว่า ไม่เป็นความจริงนะครับ คนคนนี้ ก็ไม่น่าจะมีจิตปกติส่งข้อความไปหาคนนั้นคนนี้อย่างยูทูบเบอร์สายลุงพลเองก็มี เข้าไปถูกบุคคลคนนี้ก่อกวน เรื่องนี้ ที่บุคคลมาคุกคามรบกวนสิ่งที่เขาส่งมาไม่เป็นความจริงผมไม่เคยรู้จักกับคนคนนี้ในส่วนนี้ผมได้ตอบกลับไปทางแม่น้องชมพู่แจ้งบอกว่าผมไม่เคยรู้จัก แล้ว ก็คุณแม่น้องชมพู่ ถ้าหากว่าได้รับความเดือดร้อนก็สามารถดำเนินคดีได้เลยทุกคน ถ้ามีอะไรติดต่อ ผมได้เลย ถ้ามีบุคคลแอบอ้างถึงผมก็ระมัดระวังกันไว้ก่อน ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube มนต์โอม ได้พูดไว้ทางนี้ครับ ลุงพลได้พูดไว้ว่าจากนอนนา ไปอยู่ในรถกระบะมันมีจริงๆ บอกเลยว่าความอดทนอดกลั้นคนเรามันมี อย่าคิดว่าตัวเองเป็นเด็กแล้วผู้ใหญ่จะทำอะไรเราไม่ได้ หยุดเถอะทำอะไรให้มันรู้จักพอ เป็นเด็กเป็นเล็กถ้ามีสามัญสำนึก ความเป็นคน นี่ ทนมาเป็นเดือนแล้วนะกับพฤติกรรมยอดแย่บอกตรงๆว่า ยอดแย่ รู้จักทำมาหากินอะไรที่สังคมเขายอมรับหน่อยไม่ใช่ เรียก แต่คนดูเข้ามาดูให้เขามาดูเรื่องอะไรไร้สาระพูดแต่เรื่องเดิมๆ ไม่อับอายคนอื่นก็อับอายเรื่องชื่อเสียงวงตระกูลตัวเองหน่อย อยากได้มากหรือเงินอะ เงินที่ได้จากการไปว่าคนอื่นเขา เห็นเขานิ่งเห็นเขาไม่พูดเอาใหญ่ ลุงกับป้าอยู่บ้าน อยู่กับยูทูบเบอร์ไม่เคยไปร่ารานใครก่อน พ่อบุพการีผู้ให้กำเนิดเขาน้ำตาตกร้องไห้กับการกระทำของลูก อันนี้ไม่ได้ว่าใครจะรับก็รับไปแต่มันควรจะหยุดได้แล้ว ควรจะหยุดได้หรือยัง บ้านไม่ได้ไกลกันนะถ้าแน่จริง ถ้า เอาเข้าข้อกฎหมายถ้าแน่จริงเป็นลูกผู้ชายจริงเอ่ยชื่อจริงนามสกุลจริงให้มันเข้าข้อกฎหมายไปเลย ไม่ต้องทำเป็นทีเล่นทีจริง ลุงกับป้านิ่งมานานแล้ว สวดอิติปิโส สวด พาหุง มหาจักรพรรดิสวดชินบัญชรสวดเกือบทุกบทแล้วนะ บทอะไรที่สวดไม่ได้ก็จะพยายามสวดแต่สิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้เพื่ออะไร เพราะไม่อยากให้ครอบครัวเกิดการแตกแยก ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ธนัน Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ กูไม่ใช่ไอ้หลงทางไม่ใช่อุโมงค์เหว บอกไว้เลยทำกับกูไม่ได้อันนี้บอกเตือนไปเลย แล้วแสดงจุดยืนที่ชัดเจนอ่อนแอก็แพ้ไป ผมจะไม่ยอม ให้ใครมาประณามว่าธนันเป็นคนเนรคุณ เป็นคนเนรคุณลุงพล ปากพูดรักนักรักหนายืนหนึ่งข้างลุงปากมันพูดโอ้ยช่วยเหลือออกรายการโทรทัศน์ มันบอกรักลุงพลคือ FC ตัวจริงของลุงพล เสร็จแล้ววันหนึ่ง มันกลับทรยศลุง ไม่ใช่ธนันบอกไว้เลยครับลุงพล ลุงพลฟังผมอยู่ผมรู้ ลุงพลเชื่อผมครับ คนอย่างธนันจะไม่เป็นคนแบบนั้นลุงพลก็ดูผมอยู่ นะผมเชื่อไหมธนันจะไม่เป็นแบบนั้น มันมีขบวนการแบบนี้จริงๆมันมีแล้ว เท่าที่ผม อ่านผมดูมาเนี่ย เพราะเมื่อวานนี้เริ่มปฏิบัติการนี้แล้วครับ สิ่งเดียวที่ผมจะทำได้ครับผมต้องชัดเจนเรื่องจุดยืนครับ แค่นั้นเองครับ ถ้าผมพูดชัดเจน FC ก็จะเป็นเกาะ FC ก็จะเป็นกำแพงป้องกันผม ทำให้คนแบบนี้ทำอะไรผมไม่ได้ มันเล่นลุงไม่ได้ครับ มันเลยมาเล่นงานคนรอบข้างของลุงพล ลุงนิ่งครับ ตอนนี้น่ะมีเสียงเตือนมาว่ามันจะเล่นงานคนที่ขุดคุย ใครที่ขุดคุยเรื่องคดีมันจะเล่นครับ ที่ผมได้ยินมาเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นน่ะ ในความโชคร้ายยังมีความโชคดีของผมอยู่ มันพูดตลอดครับ ฝั่งตรงข้ามพูดตลอด